รถแคปนะคะ พื้นที่จำกัดแต่คนนั่งในแคปตัวสูงตัวใหญ่ทำยังไงดีนะคะ นี่เลยนำเสนอนะคะ เบาะแคปรุ่นพิงครึ่ง ที่ใช้พนักพิงเดิม เสริมพนักพิงครึ่งล่าง แล้วก็เสริมตัวนั่งที่เป็นฟองน้ำฉีดแบบแน่นที่สุดทนที่สุดนะคะ ลักษณะตัวนี้ตัวนั่งนะคะ จะไม่ยื่นออกมาจากฐานเดิม จะเป็นลักษณะนี้เลย แล้วก็สังเกตแวบๆนะคะ ตรงกลางจะเป็นแอ่งกระทะแบบนี้ เพื่อให้รองรับใต้ก้นคนนั่งได้ดีที่สุด ลักษณะก็จะมี slope นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่มาก เพราะว่าตัวนี้เราช่วยประหยัดเนื้อที่ สามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือด้านใต้ได้ด้วยนะคะ พับยกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ พับยกขึ้นมานะคะ เปิดเอาเครื่องมือด้านใต้ได้ แล้วก็ฐานล่างสังเกตนะคะ งานของคาร์ไบเป็นฐานเหล็กแบบหนาทั้งหมด หนาคือเราหนาจริงๆอ่ะ แล้วก็เน้นใช้ทนจริงๆนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เป็น10 ปี คือไม่ต้องกังวลเลย เวลานั่งคือนั่งไม่ยุบจริงๆนะคะ เดี๋ยวทดลองนั่งให้ดูเลย น้ำหนักเยอะนะคะ นั่งได้ไม่ต้องกลัวว่าฟองน้ำจะแบนจะฟีบเบรกแล้วหลุดแล้วลื่นแล้วไหลนะคะ ไม่มีแน่นอนของคาร์ไบโปรดักต์นะคะ เราแน่นแบบนี้เลย เวลานั่งลงไปนะคะดูนะคะ ไม่มียุบเลยแม้แต่นิดเดียว โอเค ลงได้เลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าฟองน้ำเปลี่ยนรูปไหมหลังจากที่ลงแล้วนะคะ เหมือนเดิมเป๊ะไม่ต่างจากของเดิมเลยนะคะ หากสนใจเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้เลย อย่างรุ่นแคปครึ่งเนี่ยพิงครึ่งเนี่ยจะมีแค่บางรุ่นบางรุ่นบางปีเท่านั้นนะคะ แนะนำว่าให้ทักไลน์กันมาตามเดี๋ยวจะแท็กไลน์ด้านล่างไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นลายใหม่ของทางร้านนะคะ ที่มีเส้น 3 สีเลย เป็นแบบสปอร์ตนะคะ คือสีน้ำเงินลาย Kevlar สีแดงสด แล้วก็สีครีมนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ มาจัดกันได้ เลือกสีเลือกลายได้ตามที่ชอบเลยค่ะ อย่างคู่หน้านะคะ ก็จะมีลายเหมือนกัน เป็นลายเดียวกับข้างหลังเลย สวยงามนะคะ ใส่กับปูพื้นนะคะ รุ่น 6D ก็สวยสุดๆ เพราะว่านี้มันเป็นงานครบเซตนะคะ มันก็จะสวยจบในที่เดียวที่คาร์ไบลาดพร้าว 124 ค่ะ เบอร์โทรกับไลน์จะแท็กไว้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ